ดีครับ อยู่กับผมนาย Juno On PlengThai ครับ วันนี้ผมจะมา REVIEW VIDEO CD KARAOKE PACK โฟ นะครับ อันนี้รูปร่างก็จะเป็นแพ็คโฟก็จะเป็น วี ซี ดี คูณสองนะครับ อันนี้ก็จะถ้าจะเป็นแผ่นจะเป็น volume หนึ่งก็จะเป็น ถ้าจะเป็น volume สองมันก็ไม่เหมือนเก่าอีกก็ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปกนะอันนี้ก็ปกก็ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ด้านล่างก็ด้านบนก็จะมีคาราโอเกะเกียมแกมมี่โฮมคาราโอเกะคาราโอเกะ commercial จะเป็นตัว G นะครับ อันนี้ตัวสันปกก็มุมซ้ายจะเป็น จะเป็นตัวสีส้มจะเป็นคาราโอเกะจะเป็นตัว K นะครับ อันนี้ราคา สามร้อยสิบ บาท จี เอ็ม Grammy เอ็ม จี เอ Genie Record Music Cream ก็อัพ G อันนี้สนับสนุนโดย One to Call Freedom มาอันต่ออันนี้ก็จะเป็น วี ดี ซี วี ซี ดี คาราโอเกะสันปกก็จะเป็นปก ปกสีน้ำเงินนะครับ อันนี้จะเป็น วี ซี ดี คาราโอเกะแพ็คโฟพฤศจิกายนนไม่พีใจครับ จะเป็นแผ่นหนึ่งกับแผ่นสองคือแตกต่างนะครับ ก็จะเป็นแผ่นหนึ่งจะเป็นแผ่นสองก็สันปกก็จะเป็นก็เป็นสีเขียวอยู่นะครับ ด้านหลังก็จะมีแพ็คโฟก็จะเป็นตัวสีดำมันอยู่ มันกับคล้าย มันก็เหมือนกับรายชื่อเพลงนะครับ ก็ก็คล้ายๆ ก็มันเป็นสลับกันสลับแรกก็มาอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นสลับหนึ่งสลับสองก็จะเป็นพันหนึ่งพันสองนะครับ ที่มาอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นโลโก้แพ็คโฟที่มาอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นใหม่ พี บี ซี Playback Control นะครับ ส่งวอลเลตสิทธิ์พฤศจิกายนปีสี่เจ็ดครับ Running Time เจ้าของลิขสิทธิ์จำหน่ายบริษัทเยี่ยมแกมมี่มาทำไมครับ ส่งมาให้ที่ครับ Power Color Compact Digital Audio วี ซี ดี เพลงไทยวันที่ผลิต เก้า ตุลาคมเมื่อปี สี่เจ็ด วันวางจำหน่าย สิบหก พฤศจิกายนเมื่อปีเจ็ดวิธีใช้เพื่อดูและฟังจำนวน ยี่สิบห้า เพลง แพ็คโฟอันนี้น่าจะเป็นแพ็คโฟชุดหนึ่งชุดสองนะครับ อันนี้บริษัท จี เอ็ม Grammy ประกาศนะครับ จะเป็นกทศูนย์หกห้าห้าเจ็ดครับแปดสี่เจ็ดผู้สมลำเนา บริษัท จี เอ็ม Grammy ประกาศนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปร่างก็จะเป็นอ่าจะเป็น Potato เอ บี Normal Cat แล้วก็กะลาครับ อันนี้ จี เอ็ม Grammy Home Karaoke Karaoke Commercial ครับ อันนี้ก็จะเป็นปกดำด้วยนะครับ แต่มันเหมือนกับ ซี ดี Audio ครับ เพราะแผ่นสองก็จะไม่เหมือนกัน เหมือนกับแผ่นหนึ่งเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น จี เอ็ม Grammy อันนี้เป็น Genie Record Music Game ก็ อัพ ดี แล้วก็ จี เอ็ม Grammy วี ซี ดี Karaoke จี เอ็ม Grammy Home Karaoke Karaoke Commercial Compact Digital Audio Compact Digital Audio เอ็ม จี เอ อันนี้ ตัวอันนี้จะเป็นแผ่นที่สองเลยนะครับ มันก็จะเป็นเป็นสีเทานะนะครับ อันนี้เป็นโลโก้แพ็คโฟที่เป็นตัวสีดำเลยนะครับ สำหรับคลิปจบการทำคลิปรีวิวไป สำหรับ วิดีโอ ซี ดี KARAOKE Pack โฟร์ ซึ่งเป็น volume หนึ่ง volume สองนะครับ ถ้าไม่พลาดอย่าลืมก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในช่อง Juno On PlengThai ครับ เพื่อจะได้คลิปหน้าจะได้ไม่พลาดทำอีกสำหรับวันนี้มาให้ชมอีกสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ